ไอเดียกับแรงบันดาลใจส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมาจากชีวิตพี่เกือบทั้งหมดเลยอ่ะคือพี่มีงานที่ ที่เรียกว่าออกมาจาก ชีวิตประจำวันของพี่เยอะเยอะมากกว่างานที่เป็นแบบว่า เรื่องแต่งหรือ fiction อะไรเงี้ยคือ ตอนที่มีวิกฤตสุขภาพแล้วก็ พอตอนหลังเข้าคอร์สธรรมชาติบำบัดแล้วพี่ก็เริ่มสนใจแบบชีวิตธรรมชาติสนใจออร์แกนิก แล้วพี่ก็คิดว่าอยากอยากมีที่ มีบ้านอยู่ในที่ที่อากาศดีๆปลูกผักกินเองอ่ะ ก็เลย ชวนคุณแม่ว่าขายบ้านที่กรุงเทพมาอยู่ปากช่องไหมมันก็เป็นความสุขอย่างง่ายๆอ่ะคือจริงๆแล้วการที่แบบ ตื่นเช้าออกมาอาบแดดเดินเล่นดูแปลงผักคือแปลงผักพี่ก็ยังไม่ได้เยอะมากขนาดแบบว่าต้องเฝ้าดูกันอะไรแบบหรอกนะแต่ว่าเห็นผักเห็นต้นไม้ดอกไม้ ก็โอเคละพี่ว่ามันก็เป็น ความสุขอย่างหนึ่งนะคือพี่ก็ถือโอกาสอาบแดดอาบแดดเย็นด้วยแล้วก็รดน้ำไปด้วย แค่นั้นก็มีความสุขแล้วค่ะ ปลูกผักเฉพาะปลูกกินเองเนี่ยไม่ได้ขายอะจริงๆมันง่ายมากเลยค่ะโดยเฉพาะ ผักพื้นถิ่น ที่มันเกิด เกิดโตแบบที่เรารู้จักกะเพราพริกอะไรพวกเนี้ยคือเรียกว่า ไม่ต้องทำอะไรกับมันอะคือแค่ปล่อยไว้เขาก็โตเองโตเองคือจริงๆมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงให้ดูทุกวันคือพี่อยากจะสนับสนุนให้แบบพวกพ่อแม่ ให้ลูกปลูกผักอะเขาจะเห็น คือพี่ว่าคนน่าจะใจเย็นขึ้นนะแบบ มันมันใช้เวลานิดนึงก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เวลาจน นานเกินไปอ่ะผักเนี่ยส่วนใหญ่จะอายุประมาณสี่สิบห้าวันเราจะเก็บเกี่ยวกินได้ ฉะนั้นในสี่สิบห้าวันเนี่ยเราแทบจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเลย เราก็โตขึ้นจนมีดอกจนดอกร่วงลงไปแล้วผลติด แล้วก็ผลก็โตขึ้นเรื่อยๆอ่ะคือคือมันก็เป็นความสุขยิ่งได้เด็ดผัก ไปทำเลยเนี่ยนะยิ่งมีความสุขค่ะตอนที่วิกฤตสุขภาพเลยพี่เล่าได้ว่าพี่ ไป เอ่อผ่าตัดไฝแล้วไฝเนี่ยเป็นมะเร็ง หมอแผนปัจจุบันตอนนั้นเขาก็ ส่งพี่ผ่าตัดในวันรุ่งขึ้นน่ะ คือพี่ก็ รู้ว่ามันไม่ควรตระหนกตกใจอ่ะเออพี่ก็คล้ายๆว่าทำแต่พี่ไม่เคยเป็นคนทำสมาธินะแต่ว่าพี่เหมือนกับว่าทำใจให้นิ่งๆแล้วก็คิดคิดแต่เรื่องดีๆเออ คือคือนั่น นั่นเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ทำใจในในช่วงนั้นแต่ว่า หลังจากที่มานอนบ้านแล้วเนี่ย คือพี่ต้องนอนพักอยู่เดือนหนึ่งไม่ได้ทำอะไรเพราะว่า ซีกซีกหนึ่งจะแบบว่ามีมีแผลผ่าตัดเต็มคือช่วงนั้นแหละมีช่วงจิตตก ว่าเราทำอะไรกับชีวิตไว้ทำไมเราถึง เป็นอย่างนี้เราทำผิดตรงไหนแบบคือไม่ไม่รู้เลยแล้วต่อไปเราจะทำยังไงแต่ทีนี้ไม่นานหรอกแป๊บหนึ่ง เพื่อนพี่คนหนึ่งก็แนะนำว่าให้ไปเข้าคอร์สธรรมชาติบำบัดไหมมีหมออินเดียมาจัดคอร์ส ก็เข้าไปก็เจ็ดวัน เจ็ดวันนี้ก็แบบเปลี่ยนชีวิตนะคะเพราะว่า คือองค์ความรู้แบบธรรมชาติบำบัด ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่า คือพี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าในโลกนี้มันมีทางเลือกอื่นๆอะ วิธีการคิด ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วก็สนใจเรื่องนี้ก็คือแบบ คือเป็นอีกขั้นหนึ่งที่แบบทำ ทำใจทำใจได้คือคือรู้สึกว่า เข้มแข็งขึ้นรู้สึกว่าชีวิตมันมีทางเลือก แล้วก็มีทางเลือกที่ตรงกับ ตัวเราด้วย คือชีวิตเนี่ยมัน คือพอพี่ พอพี่ผ่าตัดออกมานะยังยังไม่ทันเข้าคอร์สธรรมชาติบำบัดน่ะ พี่ก็ยังรู้สึกว่าเออชีวิต ชีวิตนี้มันสวยงามนะโลกนี้มันสวยงามนะ เออคือเรารู้สึกว่า เราอยากมีชีวิตอยู่อย่างดีอ่ะ เออ ไม่ใช่ว่ากลัวตายนะหมายถึงว่าเราอยากมีชีวิตอยู่ให้มันดี ให้มันดีสมกับที่โลกนี้มันสวยงามอ่ะพอเข้าคอร์สธรรมชาติบำบัดแล้วพี่พี่ก็เลย พี่กินผลไม้เก้าเดือนนะคือพอดีว่ามันเป็น วิธี ล้างพิษแบบมหาตมะคานธีอ่ะคือหมออินเดียเนี่ยเขาแนวแนวคานธี แล้วแนวคานธีก็อดอาหารอดอาหารนี้เพื่อล้างพิษจริงๆแล้วแพทย์ธรรมชาติบำบัดหลายที่ก็อดอาหารล้างพิษแต่ว่าอันนี้เขาจะเน้น ไม่ไม่กินอะไรเลยนอกจากผักหรือผลไม้สดสดเท่านั้นพี่ย้อนกลับมาคิดพี่ยังอยากมอบเหรียญให้ตัวเองเลยอ่ะอืม ก็ คือแต่ว่าเรามี รู้แล้วไงว่า เราอยาก เราอยากให้สุขภาพดีเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าสุขภาพดีเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ คือชีวิตหนึ่งเนี่ย เรารักละ เรารักและเราเราเราอยากให้มันดีอ่ะ เออ ไอหิวเนี่ยกินผลไม้ไปจริงๆก็อิ่มนะ โลกนี้มันสวยงามอ่ะชีวิตก็เป็นสิ่งสวยงามเออเป็นเป็นสิ่งที่เราควร รักษาทนุถนอมเอาไว้อ่ะคือพี่ว่าคือตื่นตื่นขึ้นมาตอนเช้า แล้ว แล้วเรายังมีชีวิตอยู่ยังหายใจยิ่งเดินเหินไปไหนมาไหนได้เนี่ยพี่ก็คิดว่ามีความสุขมากแล้วค่ะ คือคือมันเป็นความสุข ความสุขที่คนมักจะมองข้ามแม้แต่ตัวพี่เองสมัยก่อนก่อนที่จะมีวิกฤตสุขภาพเนี่ยก็มองข้ามมัวแต่ไปทุกข์อย่างนั้นทุกข์อย่างนี้ ทุกทุกในเรื่องบางเรื่อง พอผ่านมาแค่เดือนเดียวเราก็จำไม่ได้อีกแล้วอะ ใช่ไหมแต่ว่า คือแต่ว่าการตระหนักว่า แค่มีชีวิตอยู่เนี่ย ก็มีความสุขเราได้ทำอะไรมากมายตามที่เราอยากทำเนี่ยมันก็เป็นความสุขมากๆแล้วเนี่ยแหละ คือพี่ว่าเป็นแก่นของพี่ที่เท่าที่พี่คิดได้แล้วอ่าก็ตั้งใจว่าจะทาน มังสวิรัติคือคือแนวของหมออินเดียคานธีก็จะกินมังสวิรัติใช่ไหมแต่ว่าพี่พี่ปรับคือพี่ อ่าหลักๆจะกินมังสวิรัติถ้าอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าไปข้างนอกแล้วหาได้ก็จะกินมังสวิรัติแต่ถ้าบางทีเนี่ยที่เราหาอาหารทะเลหรือพวกปลาน้ำจืดที่มัน ที่มันเป็นธรรมชาติน่ะอย่างไปเที่ยวเขื่อนก็กินปลาเขื่อนได้แล้วก็ บางทีไปกับคนอื่นๆเนี่ยก็กินซีฟู้ดกินอะไรได้แล้วก็พยายามจะล้างพิษ ให้สม่ำเสมอคือเรามีเครื่องมือในการสื่อสารสิ่งที่เราอยากบอก คนอื่นบอกโลกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือ เป็นการบำบัดอย่างหนึ่งแล้วก็การวาดรูปเนี่ย เอาขึ้นมาทำแล้วเนี่ยมันก็จะสนุกเพลินไปมัน การวาดรูปมันก็เป็นการบำบัดในตัวมันเองอยู่ค่ะ ถ้าเจอวิกฤตนะ ให้รับมือด้วยความนิ่งสงบก่อน คือถึงเราจะยังคิดอะไรไม่ออกก็เถอะรับรับมือด้วยความนิ่งสงบอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไม่ว่าจะตีโพยตีพายกับ กับคนอื่นกับโลกหรือว่า ข้างในตัวเองก็ตามคือขอให้รับมือด้วยความสงบแล้วเราจะค่อยๆคิดได้ว่าหนทางต่อมาจะเป็นอะไร และจากประสบการณ์พี่เองนะหลายๆเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องวิกฤต สุขภาพนะคือวิกฤตอย่างอื่นด้วย คือพอรับมือด้วยความสงบแล้วอะส่วนใหญ่จะ ขั้นต่อไปมันจะดีขึ้นมาเองคือเหมือนกับว่า เรามีเวลาที่จะคิดด้วยไง เออแล้วก็ อยากบอกว่าอย่าเพิ่ง ทุกข์อย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งเสียใจมากเดี๋ยวพอมันมีทางออกขึ้นมาแล้วเนี่ยบางทีมันเป็นทางออกที่สดใสมากเลยแล้วยังไงซะชีวิตมันก็จะก้าวขึ้นอีกระดับอ่ะถือว่าอันเนี้ยเป็นแบบบททดสอบ เราชีวิตพอเราก้าวขึ้นอีกระดับเนี่ยมัน ชีวิตมันจะดีขึ้น คือเรียกว่าถ้าถ้าคิดอย่างนี้นะ เจอวิกฤตเนี่ยขอให้คิดเลยว่าโชคดี อืม ว่าชีวิตเรากำลังจะก้าวขึ้นอีกระดับได้ละตั้งใจไว้ว่ายังไงซะก็จะธรรมชาติบำบัด ไม่น่าไม่ว่าจะแนวไหนก็ตามอืมก็ ใช้ชีวิตอยู่ให้ ให้มีความสุขพยายามจะดูแลตัวเองแต่ว่าไม่ใช่ว่าพี่จะทำได้ เป๊ะๆตลอดนะพี่ก็มีหลุดไปบ้างแต่ก็พยายามตบให้เข้ามาก็จะพยายามเอ่อ หาสื่อเพื่อสื่อสารเผยแพร่ไปให้มากกว่านี้อีกแล้วก็ แต่ว่าเท่าที่เสียงตอบรับมาก็น่าดีใจนะเช่นพี่เป็นแรงบันดาลใจให้หนูกินมังสวิรัติ พี่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมปลูกผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ย